สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่แจ็คฟินิกส์นะคะมาดูนะคะเมนูของพี่นะคะวันนี้พี่ต้มหมูยอนะคะเอามาจากช่องฟิตนะคะทำอะไรกินหมูยอนะคะต้มเส้นนะคะต้มเส้นหมูยออันนี้เขาเอาไปกินกลางคืนได้ใช่ไหม
พี่แจ็คด้วยนะ กินกลางคืนได้ครับมันก็เหมือนเป็นเซตมาม่าพี่แจ็คแต่มันเป็นในรูปแบบก๋วยจั๊บครับ
ได้ครับ
มีผงน้ำซุป
เอาไปต้มน้ำซุป
ใช่มีผงน้ำซุปมีเครื่องให้พร้อมครับ
แล้วเอาไปใส่เลย
ใช่แต่
กินได้เลย
กินได้เลยครับแต่พี่แจ็คต้องซื้อหมูยอหรือว่าซื้อผักอะไรแยก สิ่งที่พี่แจ็คอยากใส่
เอาไปใส่ถ้าไม่ใส่ก็ได้
ถ้าไม่ใส่ก็ได้ครับ
พอละกระเทียมพอละมันเยอะไปมันจะ
กระเทียมพร้อมพริกพร้อมนะครับ
โอเค เฮ็ดอีหยังกระแซบนะคะขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะคะน้ำปลาร้าเฮ็ดอีหยังกระแซบ จากจังหวัดสกลนครอาจารย์พอก่อนนะเราจะปรุงแล้วนะ
คุณแจ็คตำพริกนะครับ
1 ขวดเต็มๆนะคะเฮ็ดอีหยังกระแซบ
พอแล้ว
เรียกเจ้าที่นะคะ น้ำตาลอย่าเยอะมากน้ำปู
ใส่น้ำปูด้วยเหรอ
ใส่น้ำปูนิดนึงไม่ใส่น้ำใส่น้ำปูพูดผิด
มีปลาร้าอยู่แล้วใส่น้ำปู
ลืม
ใส่หมูกรอบหน่อยนะสุดยอด
อ๋อนี่ใส่น้ำตาลหน่อยก็เหรอ
ไม่ใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะไม่เยอะมาก
อ๋อหนึ่ง สอง อีกพอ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 
นั่นนะครับเป็นคนชอบเรื่องนี้
นะคะ เราไม่กลัวมันเค็ม
อย่าเพิ่งใส่เยอะเพราะว่าน้ำปลาร้ามันนั่นอยู่แล้ว
โอเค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 
เทไปให้หมดเลย
ครับ
เทไปให้หมดเลย
ไม่เรากลัวเปรี้ยว
ฮะ
กลัวเปรี้ยว
มีด้วยเหรอ
แล้วเพื่อนๆต้องกินหรือยังอ่ะกินข้าวกันหรือยังอ่ะ เพื่อนๆใน Facebook อ่ะ
โอ้คนบอกกลัวเปรี้ยว ไปแล้ว
คุณเบิร์ตมึงเอาน้ำอีกนิดนึงไป
หมดเลย
คนใส่นี่ระวังด้วง
อะไร
เปรี้ยวแล้วเค็มแล้วโอ้ยหัวกูมาแล้ว นี่แหละมีผัวน่ารักน่ารักนะครับ
เอาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจ็บป่วยด้วย
ถ้าจะแซ่บนะฮะ
พอมะละกอใส่แล้ว
โอ้ยแซ่บๆนะฮะ
เนาะกะปิไม่อร่อยนะฮะ
น้ำตาลลิตร
เฮ้ย ใช่เลย
อะไรอ่ะ
อร่อย
ตกใจหมด
นะครับใส่เส้นมะละกอแล้วนะครับ
คนดู600กว่าคน700แล้วนะคะ อีดอกเนี่ยเวลาตัดผมไม่มอง เวลาทำส้มตำมอง พวกนี้ อาจารย์จำ เตรียมถ่านมาไอ้น้อง
เตรียมน้ำไว้2 ลิตรนะครับ
ทำไมอ่ะ
น่าจะเผ็ด
ทิชชู่เข้ามาเช็ดปากโคกค่ะเบิร์ต ปากโคกนะคะทิชชู่เดี๋ยวได้ให้นิดเดียวอย่าเยอะมากทิชชู่
อร่อยอยู่นะครับ
เดี๋ยวนะคะ
เบิร์ดเอามาเช็ดน้ำ
นะคะเช็ด เดี๋ยวนะรู้ใช่ไหมว่าน้ำเราไม่ให้มันหยดนะคะเราอยู่บ้านเราทำกัน
พี่แจ็คน้ำเยอะมากเลยอ่ะ
เอาลุกมาเช็ด ไม่ให้มันหยดโอเคส้มตำอ่ะมันมึงต้องเป็นอย่างนี้นะจ๊ะนี่คือส้มตำ มันถึงจะอร่อยอีดอกนะคะ น้ำลายแตกนะคะอ่ะ ที่นี่ของพี่นะคะตักกันเองนะคะพี่ไปแล้วพี่จะมีเวลาแป๊บเดียว อันนี้พี่ใส่หมูยอนิดนึงนะคะหมูยอนิดนึงเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ไม่เยอะมาก ขนมจีนนิดนึงนะคะ
ชะอม
เอาถ้วยช้อนมาชิมของเธอสิ เดี๋ยวที่รักเดี๋ยวแป๊บนึง เอาเม็ดเอาอีกไหม
โอเคขอบคุณครับ
โอเคชิมก่อน
จะขึ้นมากิน
เอาไม่เอาลงไปกินข้างล่างเลย ลงมาชั้น3นี่ได้นี่ใกล้ๆกัน
เอาไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน
มันอร่อยอ่ะ พี่เป็นคนทำอาหารอร่อยมากนะ จากที่มันไม่เหี้ยเมื่อกี้ก็เลยแก้ได้เนาะเปิ้ลเนาะ
วันนี้ติดเชื้อ 6,100 ครับผมขอบคุณพี่คนชิดนะครับสำหรับข้อมูลนะครับ
เนี่ยอีดอก
ส้มตำอลังการเจ้านะครับ อันนี้หัวกระชายนะครับ เชียงใหม่ยอดพุ่งนะครับ ส้มตำตาแจ็คเผ็ดตูดไหมนะครับ
อะไรนะ
ส้มตำตาแจ็คเผ็ดตูดไหมครับน่ากินมากๆนะ พี่ภูมิบอกว่าเห็นแล้วหิวเลยพี่ภูมิขึ้นมาตักได้นะครับ
ให้พี่ภูมิขึ้นมาตักน่ารัก
พี่ภูมิขึ้นมาตักไว้ได้นะครับพี่ภูมิเยอะเลยนะครับถาดใหญ่มากนะครับ
ร้อนอีดอก
คุณลอล่าบอกว่าใช้มือเลยพี่แจ็ค
ตัดผมลูกค้ามันอยู่ใกล้มือ
เดี๋ยวกลิ่นจะออกนะครับพี่อมรวันบอกว่าไม่ทักบอกค่ะคิดถึง
เมื่อคืนพี่แจ๊คไปที่ข้างๆโรงพยาบาลมหาชัยอ่ะ ที่เป็นโรงไอที่เป็นตลาดนัดอ่ะที่อยู่ข้างถนนอ่ะ
ไม่ทันนะครับพี่กาญจนา คุณวิวีบอกว่าพี่แจ็คคนสวยทานอะไรก็อร่อยนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับเป็นตาแซ่บแต่แม่น้ำลายตกนะครับ
เดี๋ยวพี่ขอ
พี่วิมานะครับบอกว่าส่งภูเก็ต1ถุงค่ะ
พี่ตำส้มตำอร่อยมาก
สวัสดีพี่นุ้ยนะครับพี่นุ้ยบอกว่าลพบุรีก็หนักมากพี่นุ้ยคงไม่ได้ไปเจอแจ็คอีกนาน พี่นุ้ยดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ใกล้บ้านพี่นุ้ยมีอ่ะ
ระวังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่ภูมิขึ้นมาตักได้เลยครับพี่ภูมิ
ช่างร้านเราใครจะตักภาษา
โอ้ไม่ไหวแล้วต้องไปหามาทำกินบ้างแล้วแหละ ทำได้นะครับง่ายๆนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับซื้อของมานะครับไปทำเองที่บ้านนะครับ
ร้อนอ่ะ
น้ำลายแตกแล้วค่ะ
หัวกระชาย
เมื่อพี่พยอมมุกดาบอกว่าเมื่อวานพี่ไปห้างหลังโรงพยาบาลมหาชัยมา
คนก่อน อ๋อเหรอ เอาช้อนมาด้วยมาเอาช้อนมาแล้วก็ชิมก่อน
พี่ภูมิพี่อูนะครับ
ช้อนข้างในมาสองมา
พี่กระฉับบอกว่าสาบานว่าไปคนเดียว
ชิมก่อน ช้อนเอาซ่อมมาหมดเลยไม่มีช้อนเหรอลูก
มีตำน้ำปูเปล่าครับ คุณแจ็คสู้ๆคุณแจ็คเก่งมากๆนะครับ
อ่ะขนมจีนนี่ลูกอ่ะขนมจีนแบ่งกันไป
บอกเลยน้ำลายจะไหลนะฮะ
พอแล้วรู้สึกว่ามือมันแห้งนะครับต้องใช้สเปรย์ของพี่แจ็คของเรานะครับทุกคน
เพื่อนพี่นะ พูดตรงๆนะ เพื่อนพี่ที่ไม่ได้เล่นโซเชียลและเป็นนักธุรกิจรวยๆอ่ะ รักพี่ทุกคนเลย เขารักเรา เขาอยากให้เราอยู่ได้
นะฮะ ขาดปลาสลิดทอดจ้านะฮะ
ว้าย เอามาเลยป้นเดี๋ยวอย่างเงี้ยปลาสลิดปลาแล้วให้พี่เลย
พี่แจ็คโอ้กำเมือง
เอาไปอย่างละกล่องของพี่นะฮะตู้เย็นฮะ
พี่แจ็คโอ้คำเมืองให้ฟังหน่อยครับ
เดี๋ยวกินเผ็ดไม่อ้วนได้ไง อย่างละกล่อง เฮ้ยของพี่
นี่กำลังเอาปลาสลิดทอดนะครับของคุณ ชื่อพี่กรณ์นะครับ
พี่กรณ์
พี่กรณ์ของเรานะครับก็พี่แจ็คจะมากินกับส้มตำนะฮะ ปลาช่อนกับปลาสลิดทอดนะครับ
เวลาพี่ตำส้มตำทีนึงอ่ะ
คนที่
น้องๆได้กินทุกคนนะ
พี่แจ็คเปิดร้านได้เลยนะครับว่าตำอร่อยจริงๆนะครับถึงรสถึงใจเลยนะฮะ
จับไหม
เอาเลยครับพี่ คุณชลินทิพย์ถามพี่แจ็คว่าพี่แจ็คมีความคิดเห็นยังไงกับผู้ติดเชื้อ 6,000 กว่าคนแล้วก็เสียชีวิต 60 กว่าคนครับ
ตัวใครตัวมัน
นะครับคุณชลินทิพย์นะครับพี่แจ็คตอบแล้วนะครับ
ตัวใครตัวมัน เมื่อคืนขับรถตั้งใจจะไปบางขุนเทียน จะไปกินข้าวร้านอาหารร้านประจำ ร้านครัวพ่อกำนัน ร้านลุงกำนัน ไปถึงปุ๊บร้านเขาไม่ได้เปิดเขาไม่ได้เปิดให้นั่งตอนแรกก็คิดว่าไม่ให้นั่งเฉพาะกรุงเทพ
อืมข่าวปริมณฑลด้วยนะครับ คุณเรียนจิตบอกว่าได้ข่าวจะมาเที่ยวดูระเบิดนี่จะไปสูดสารเคมีใช่ไหมคะ สงสารทุกคนค่ะยุคนี้จะโรคระบาดแล้วยังมีเรื่องไฟไหม้จากระเบิดอีกค่ะ
ทุกอย่าง วิพี่ตำอร่อยวันนี้แอปเปิ้ลชิมยังเปิ้ล
ชิมแล้วค่ะ
แซ่บเนาะ
อร่อยมาก ไม่ได้กินเป็นอาทิตย์แล้วคิดถึงมาก
นะคะนี่นะคะไม่ได้กินเป็นที่คิดถึงส้มตำของพี่แจ็คแล้วนะคะ น้องแจ็คกินข้าวรำแต่เจ้าอยากกินด้วยเลยเจ้านะคะ ถ้าขอพรได้หนึ่งอย่างนะคะคุณแจ็คจะขออะไรคะ
ขอคิดก่อนนะ
ขอ
ตอนนี้นะ ขอให้ผู้ชายที่รักฉันตอนนี้ที่เขาฉันคบอยู่ มาสู่ขอฉัน เป็นกับพ่อกับแม่ไม่ต้องแต่งงาน แล้วก็มาอยู่ใช้ชีวิตร่วมกัน ฉันที่ผู้ชายที่คบอยู่ รีบไปคุยกับพ่อกับแม่ฉัน ไปสู่ขอ เหมือนไปบอกให้ผู้ใหญ่รับรู้ ว่าแล้วก็ ต่อสู้งานไปด้วยกันเพราะว่าโควิดอ่ะ นะคะขอพรยังไงอ่ะอีดอก มันก็ไม่หายนะ ทีนี้จากการที่เรามาอยู่ด้วยกันมันจะรู้ถึงความทุกข์ด้วยกัน ลำบากด้วยกัน
นะฮะ เราจะรอดไปด้วยกันใช่ไหมครับพี่นะคะใช่แล้วครับ คุณเฟย์บอกว่าอุดหนุนหนังปลาพี่แจ็คไป4 ถุงนะครับได้รับแล้ววันนี้จากลำปางค่ะ
ลำกว่า
คุณเฟย์
ลำกว่า
ยา อะไรครับ
เฟรมอะไรนะ
หนังปลาครับ
เฟรมอะไร
อ๋อชื่อเฟย์ใช่ไหมครับเฟย์ยาครับ
อร่อยไหมลำกว่า
อร่อยไหมครับ
ขอบคุณเจ้า
นะฮะขอบคุณนะครับ ตอนนี้รสไข่เค็ม
ลดทุกอย่างเหลือ120 บาทวันนี้มีน้อยเหลื
ใช่ครับ
อประมาณอย่างละ10 ห่อ แต่ไข่เค็ม170
คนไหนสนใจนะครับวันนี้พี่แจ็คลดให้อีกแล้วนะครับ คนเย็นจิตนะครับ นอนกี่ชั่วโมงนะคะ
7
7 ชั่วโมงนะครับ
อร่อยว่ะเฮ้ยทำไมมันอร่อยอย่างงี้วะวันนี้เป็นเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย
ชะอมกินกับส้มตำล่ำขนาดเจ้าพี่แจ๊คนะคะเด็กดีนะครับชอบขัดหมู หมดเลยนะคะทุกคนวันนี้พี่แจ๊คกินแบบ อร่อยจริงๆนะครับ ฝีมือไม่ตกเลยนะครับ
ทุกคนชอบกิน เปิ้ลตักไปหรือยังครับ
ตักเรียบร้อยแล้วค่ะ
คนไหนที่อยากเอาสเปรย์ไปขายราคาส่งบอกได้นะ
ทุกคนครับคนไหนสนใจสเปรย์แบบว่ารับไปขายแบบว่าเรามีราคาส่งให้นะทุกคน พี่แจ็คมีราคาส่งให้ครับนะครับคนไหนสนใจก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ดูจากกินแล้วคงอร่อยจริงๆค่ะพี่แจ็คนะคะ
ฉันไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ
อร่อยจริงๆนะครับ
อันนี้อะไรรู้ไหมใกล้ๆทุกคน
กินก๋วยจั๊บญวนนะครับเพื่อนๆ
ต้มเส้นก๋วยจั๊บญวน จากแม่น้องนิกกี้เฮาเฮา ถ้ามันอร่อย ถ้าอร่อยฉันจะซื้อมาขาย ซื้อมาเก็บไว้ที่ห้อง ดูสติกเกอร์ด้วยนะเดี๋ยวโทรไปหาเขาอ่ะ อันนี้สูตรต้นตำรับ เฮ้ย ทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย
อร่อยอีกแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยอีดอก เฮ้ย
อร่อยจริงไม่ติงนังนะครับทุกคน
เฮ้ยหน่อย เฮ้ย ซ่อมให้กูให้บ้างอีดอก เอาเดี๋ยวช้อนให้กูมันก็จะไหล
นิดนึง
จะไหลมากแอดมิน นะคะให้กูรีวิว สุดท้ายมีแต่ช้อนนะคะ
สองอันเลยเหรอพี่
เฮีย ช้อนทั้งสองอันเลย มันก็เฮียนะคะอ่ะ มาดูนะคะเพื่อนๆกูอยากต้มให้ผัวกูกินยังเลยเนี่ย
พี่แจ๊คอยู่ห่างจากพี่ระเบิดไกลมากไหมคะ ไกลอยู่นะครับ
อยู่ไกล อร่อยอ่ะ
ราคาส่งสเปรย์ต้องสั่งกี่ขวดขึ้นไปครับคุณอิสรีครับ
20 ขวดอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดให้หมดแหละ
ให้หมดนะครับเพื่อน
20 ขึ้นไป
20 ขวดนะครับ ใส่เนื้อสัตว์ได้ตามใจชอบใช่ไหมคะคุณลุงจิโร่นะครับใช่แล้วครับ กินอะไรก็อร่อยนะคะหาหมอด่วนนะครับต่อมอิ่มอักเสบนะคะ
พี่ว่านะพี่ต้องซื้อซี่โครงหมู เอามาไว้ที่ห้องคอนโดด้วย ใส่ช่องฟรีซไว้ เนาะ แล้วแบ่งใส่ถุงไว้เป็นถุงเล็กๆๆๆๆเนาะ เพราะเวลาแล้วก็เอาแยกกันเวลาที่เรากิน เราต้มซี่โครงก่อน แล้วมันต้มแบบนี้ จะอร่อยมาก กูรู้ละกูว่ากูทำอะไรแล้วหมูยออย่างเงี้ย กูรู้ละ ต่อไปอ่ะมาม่าไม่มีละ เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ จีนขยัน ประชากร
เยอะนะครับ
เยอะ รัสเซียก็เยอะมันใหญ่รัสเซียใหญ่กว่าจีน จะถามว่าประเทศอะไรที่น่าอยู่จีน อาหารการกินมันโอเค มันไม่หนาวเวอร์เหมือนรัสเซีย ที่จีนอ่ะมันก็จะเป็นพวก หน่อมหน่อไม้เห็ดเหิดอีดอกของกินเพียบ คนไทยอ่ะ หน่อไม้หน่อเล็กๆก็เอามากินนะคะหน่อแค่นี้ ก็เอามากินมาแกะ แต่ที่เมืองจีนเนี่ยอีดอก หน่อไม้เห็นไหม บึ้มเลย อร่อย
แต่คู่รัสเซียน่ากินมากๆครับพี่แจ็คนะคะคุณรักนะฮะ
ให้กูพูดนะ ไม่ได้น่ากินอย่างที่คิด ฝรั่งรัสเซียไม่ได้น่าพิศวาส เผ็ดไหมลูก
เผ็ดมากค่ะพี่แจ๊ค
เป็นหมดอยู่นะ
เต็มหมด
อยากกินมากค่ะนะฮะโซเวียตรัสเซียล่มสลายแล้วค่ะหิวตามเลยจ้านะคะอร่อยกว่ามาม่าอีกนะคะ
ใช่ แต่กินกลางคืนไม่ได้นะมันเป็นแป้ง
แหล่งผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับรวมอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ
ใช่
นะครับใช่แล้วครับ ส้มตำ ถาดยักษ์มากๆเลยค่ะนะฮะ หมดเกลี้ยงเลยนะครับทุกคน
ยังไม่จบนะคะ สงครามยังไม่จบ ยังไม่ <laughs> กูจะไปแข่งกิน อีทแดกนะฮะ
อันนี้ต่อด้วยข้าวเหนียวกับปลาสลิดนะครับทุกคน
โอ้ยเยอะมากกินเยอะมาก
วันนี้ทั้งส้มตำ
กินเยอะจริง
กินเยอะไหม
กินเยอะจริงพี่
อันนี้เยอะจริงๆนะคะทุกคน แต่ขนมจีนกับส้มตำอีกนะคะทุกคน
หมูยอหมูยอกินหมดอีกแล้ว อ่ะเริ่ม
น่ากินมากๆนะคะคุณสุรภาแทนนะคะ
อ้าวพี่นวลหน่อยค่ะ อร่อยอ่ะ เนี่ยเขามีความสุข ในการกิน เห็นไหม
กินอะไรก็เป็นตาแซ่บไปหมดเลยนะคะคุณแจ็คนะครับไทยรสที่สุดนะคะคุณซันนี่นะฮะ
ที่สุดเป็นว่า อยู่กันเลย
กินแบบนี้ตอนเย็นจะกินอีกไหมครับพี่แจ็ค
กิน มึงรีบไปตักอีหัวด่ากูแล้ว กูกลัวคนเดียวเนี่ยแต่ในร้านคนอื่นกูไม่เคยกลัวใคร โย
ไม่น่าทักเรื่องปลาเสร็จเลยนะคะคุณแจ็ค
ก็อากาศก็ ของเพื่อน เอาข้าวไปยัง ฮะ
คุณรักบอกว่าตรกไปเต้นนะคะไปส่งหนังปลากับพี่แจ็คที่ศรีราชาแทน
ไปไม่ได้เลย เพราะว่าศรีราชาตอนนี้โควิดมันเยอะมาก
นะคะไปไม่ได้แล้วครับเพื่อนๆวันนี้อย่าลืมไปซื้อมาม่าไข่ปลากระป๋องที่เซเว่นแถวกิ่งแก้วนะคะพี่แจ๊ค
นี่ก็ให้กูตายตลอด
คุณเพนะฮะ
หนังปลาวันนี้พี่แจ็คลดให้4รสอ่ะ
พริกดั้งเดิมกระเทียมพริกไทยหม่าล่า120 บาทครับ
ไปเลย มีนิดเดียวนะจำกัดนะเบิร์ต
ลด ใช่ครับ
เอาที่แบบ ไม่เยอะ
ได้เลยครับ เฮงๆปังๆนะคะ พี่วัวเจ้าของฟินิกซ์ตัวจริงนะครับคุณเย็นจินะฮะ
กลัวกลัว
คุณปูนะครับวันนี้ได้รับหนังปลาแล้วนะคะอร่อยมากเลยค่ะพี่แจ๊ค
บอกแล้วมันแซ่บนะคะ
ขอบคุณนะครับ
แอปเปิ้ลเนี่ยเอาผักไปเลย แหมเธอชอบกินอะไรก็ไม่เอานะพี่ก็ไม่ได้กินแล้วอ่ะ บอล
ครับ
บอลกินข้าวเหนียวหรือข้าวอะไร
ข้าวเหนียวครับ
กินอะไรมานี่
ไม่เอาผมไม่เอาปลา
สั่งได้ที่เพจพี่แจ๊คกับเพจหัวนอนได้เลยนะครับ
สั่งมาเลยนะคะหนังปลา120 120จาก150เราไม่เคยลดราคาถูกแบบนี้เลย
ใช่ครับ สั่งมาได้เลยนะครับที่เพจพี่แจ๊คที่กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ
ขนมจีน ข้าวเหนียว
ไปก่อนนะครับพี่แจ๊คคนโสดไปดูซีรีส์หนังเกาหลีก่อนนะครับ
ใคร
คุณเพครับ เย็นๆค่ำๆมาคุยด้วยอีกใหม่นะคะ
ไอ ชื่อหนังวินซินโซอ่ะวินซินโซอ่ะเกาหลีอ่ะสนุกนะ ดูอยู่ แต่พระเอกเก่งเกินไปแล้วก็แรกๆก็บู๊กันอยู่หลังๆก็เพี้ยนดอก ป่ะ เพื่อนๆใน YouTube สวัสดีนะคะ